เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ราชรถมาเกยวันนี้เริ่มต้นด้วยทีมสนุกสนุกทีมนี้ค่ะนำทีมมาโดยคุณกันกำพลที่พาผู้ช่วยมาครบทีม ทั้งคุณเนตร คุณแอน และคุณจุ๊บค่ะ ทีมนี้ได้ประเดิมดาราผู้ช่วยคนใหม่ของเราด้วยค่ะ ประกอบไปด้วยคุณแท็ก คุณน้ำชา และคุณเชาเชาค่ะ
รวมพลังคุณกัน
โอเค
รวมพลัง
1 2 3ชัวร์
มาทรูมูฟ S3G Plus ครับ3ท่าน1 2 3เลือกหมายเลข
2ครับ
2อยากได้ใครไหมเป็นพิเศษหรือใครก็ได้
คุณเชาเชาแล้วกัน
โอ้โหไหวปองจริงๆ
ไม่ต้องมา
เอาละดูเลยดีกว่าหมายเลข2เอามาเป็นคน
ไปก่อนนะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เขาต้องการคุณมากนะคุณเชาๆเป็นความหวังมาก
ครับผม
แบกความหวังไว้เยอะมาก
ได้เลยครับเดี๋ยว
จะบอกอะไรไหมว่ามันจะชัวร์ไม่ชัวร์ขนาดไหนหรือว่าคาดอะไรถูกต้องหรือผิดไป
คือ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอนขนาดเปาบุญจิ้นยังเป็นผงซักฟอกได้
แล้วเชา
เพราะฉะนั้นแล้วคำถามวันนี้ ตามความรู้สึกเลยเดี๋ยวผมจะช่วยอย่างเต็มที่
โอเค
ถ้าผิดอย่าว่ากันนะครับ
ขอให้โชคดี อะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นว่าเหมือนจะไม่ได้แต่มันได้
ครับ ถูกต้องรายการนี้เหมือนผู้หญิงสวยใช่ฮะ
เหมือนจะผิดแต่มาเป็นถูก อุ้ยเป็นไปได้
นะครับผม
ชื่อกันอะไรนะมาจากที่ไหนนะมาจาก
กันนรัตน์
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 ตอนแรกนึกว่ามาแบบทศกัณฐ์ยักษ์เยอะอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ครับผม
มันมีเรื่องอยากจะบอกว่าเคยได้ยินเรื่องยักษ์ เขาบอกว่าเรื่องยักษ์เนี่ยซึ่งตรงนี้ก็หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องยักษ์ที่เป็นแอนิเมชันใช่ไหม
ครับ
ที่กำลังแบบโอ้ก็ได้ข่าวเหมือนกันใช่ไหม
ฮะ
ได้ข่าวใช่ไหม แล้วเคยได้ยินยักษ์วัดแจ้งไหม
ยักษ์วัดแจ้งเคยครับ
ก็ตีกับยักษ์วัดโพ
ถูกต้องครับ
ไปตีกันทำไมก็ไม่รู้
ครับผม
ท่าเตียนเลย
สุดท้ายคนมาห้ามทัพก็ยักษ์วัดพระแก้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับรู้ไว้เฉย
มียักษ์วัดพระแก้วแล้ว
คือมัน เกี่ยวกับยักษ์ทั้งนั้นเลย
ความรู้ใหม่
เนอะ
ครับผม
ยักษ์วัดพระแก้ว หมายถึงยักษ์ที่ยืนเฝ้าประตูระเบียง
ครับ
แล้วล้อมรอบอุโบสถวัดพระแก้ว
ครับ
นะรอบอุโบสถเลยแล้วจะมียักษ์
รอบพระอุโบสถ ครับ
นะมีอยู่หลายตนมาก
ฮะ
โอ้โหชื่ออะไร
ถามแล้วครับ อะไร ยักษ์วัดพระแก้วที่ยืนรอบอุโบสถมีชื่ออะไรบ้างครับ
นั่น
อย่าไปตกใจ เวลานี้เราถามเนี่ยไม่ได้ถามแล้วลอยๆแล้วให้เติมคำมันมีช้อยว่าใช่ไม่ใช่มันง่ายอย่าไปตกใจ
ฮะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวขอดู
ยักษ์วัดพระแก้วที่ยืนรอบอุโบสถมีชื่อว่าอะไรบ้างหนึ่งทศกัณฐ์มีไหม กุมภกันมีไหม พิเภก
มีไหม
ไมยราบ
มีไหมพี่
รู้จักทุกตัวไหม
รู้จัก
แต่ทั้งหมดนี้เคยได้ยินหมดเลยใช่ไหม
เคยได้ยินครับ
ต่อไปนะครับสหัสเดชะ อินทรชิต วิรุณจำบัง เวสสุวรรณ
จำบังเฮ้ยจำบัง
จับเวลาครับ
ชัดเจนสุดน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าเป็น ท้าวที่ปกป้องประตู
อ่าฮะ
อันนี้
ก็คือเป็นเทวบาลก็คือท้าวเวสสุวรรณอันนี้น่าจะใช่
ผมว่าอย่างนั้นนะหนึ่ง
ถูกต้อง
ท่านวิรุณจำบังมีแน่นอน
พี่เพก
พิเภก
ทำไมพี่เพกเพราะว่าพี่เพกเป็นยักษ์ทางดีคือยักษ์ที่ช่วยเหลือกับ พระราม เนี่ย
นะครับเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าทั้งหมดมีอยู่กี่ตนเนี่ย ยืนล้อมรอบพระอุโบสถ
ทั้งหมดคุณเชาเชารู้กี่ตนบ้าง
ตอนเนี้ยผมเนี่ยที่ผมคืออินทรชิต
อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นไปได้สูงเป็นได้สูงเป็นได้สูง
น่าจะใช่ แล้วก็สหัสเดชา
เดชะ
อันนี้ไม่ค่อยคุ้นวิรุณจำบังเนี่ยไม่เคยเลย ไม่เคยได้ยินเลยเพราะชาวเนี่ยเรียนท่องเที่ยวการโรงแรมมาก็จะต้องเข้าไปเดินในป่าวัดพระแก้ว
ครับ
โอ้โห เรารู้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ไม่อินทรชิตเนี่ยน่าจะใช่เวสสุวรรณน่าจะใช่
มายาลาภก็เคยได้ยินนะ
มายาลาบเนี่ยเป็นซอยอยู่แถวแถวเกษตรนวมินทร์ครับผมเข้าไปเนี่ยมีหมู่บ้านเต็มไปหมด กุมภกันเนี่ย ผมกลัวว่าจะโดนชื่อตัวละครเนี่ยหลอกนะตรงนี้กับยักษ์นะฮะ
น่าจะเป็นยักษ์ดีนะ
ทศกัณฐ์มันยักษ์ไม่ดีไง
ใช่ไหม ไม่มันน่าจะเป็นยักษ์ดีใช่ไหม
ยักษ์ฝั่งรักดีฮะ
เพราะฉะนั้นพระอุโบสถเนี่ยมันต้องมียักษ์ตน1 2 2 2 2
สี่ประตูก็ต้อง8
8 8 ตนเหรอ
ทศกัณฐ์นี่คิดว่าเราคงไม่เอากันนะ
ทศกัณฐ์เหรอ
ไม่น่าจะอยู่เมืองเดียวกับพระราม
อ่ะทศกัณฐ์ตัดไปก่อน
โอเค
แล้วกุมภกันนะครับ
กุมภการผมเลือกครับผมเลือก
mark ไหมจะให้ mark ไหม mark
มาครับงั้นเอาที่เราเลือกอีกสองอันคือ
ครับ
เวสสุวรรณกับ
เอาเวสสุวรรณ mark ไหม
พิเภก
mark ไหม
สองอันนี้มาครับ
mark นะเอาเวสสุวรรณพิเภก
พิเภก
mark อีกไหม
อินทรชิต
เลือกครับ
อันไหนฮะอันไหนฮะ
เรื่องนะ
ชื่อเพราะชื่อเพราะ
อันไหนฮะ
อินทรชิต
อินทรชิต
อินทรชิตเป็น 4แล้ว
กัน
อีกไหม นะ
เอาตรงนี้ก่อน
เอาครึ่งหนึ่งไหม
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เอาได้เอาอะไร
อ่ะฮะ
วิรุณจำบัง
วิรุณจำบังเข้าไปอีกหนึ่งเป็น5
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใน
เดี๋ยว
โอเค
รถว่าเขาโอเคกับผมไหม
ค่อยว่ากันเอาวิรุณจำบังอีกหนึ่งตอนนี้เลือกมา
ครับ
5 นะฮะในรถมีเวลา30
ครับ
วินาทีนะเสียงดังชัดๆพอมันจบเวลาหมดแล้วมันหมดเลยนะครับไป
วิรุณจำ
ว่ามาเลยว่ามาเลย
ว่ามา
บังวิรุณจำบังมีแน่นอน
วิรุณจำบังโอเค
พี่เพกพี่เพก
มีแน่นอน
วิรุณจำบังมี
อินทรชิต
พิเภกตรงกัน
เวสสุวรรณ
ครับผม
ถามได้
ท้าวเวสสุวรรณ
ตรงกันหมดเลยอ่ะ
กุมภพันธ์
สี่อย่างครับ
คืองี้
สี่
พูดมาแล้วครับ
จะอยู่ฝั่งทศกัณฐ์หรืออยู่ฝั่งพระรามเท่านั้นแหละ
คือคิดสองฝั่ง
แล้วตอนนี้คิดว่า4 4 4มีอะไรบ้างชัวร์เลย
พี่เพกพี่เพก
พิเภกตรงกัน
พี่เพก
พูดมาอีกเลยพูดมา
อินทรชิต
อินทรชิต2
เวสสุวรรณ
3
วิรุณจำบังครับ
4แค่นี้นะฮะ
ครับแค่นี้ครับ
แล้วสหัสเดชะโอ้โห
หมดเวลา แต่เขาก็มาสี่เขามาสี่
ไปแล้ว
ก็เขาบอกมาเรื่อง
ครับ
ทางฝ่ายพระรามกับฝ่าย ทศกัณฐ์เนี่ยมันก็มีเหตุผลนะ
ฮะ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างกุมภพันธ์ผมก็เลยแบบไม่เอาละ
กุมภกันไม่เอา
ไม่อยากได้ละ
ครับผมแล้วคุณทศกัณฐ์น่ะ
อันนี้ตัดตั้งแต่10 หน้าแล้ว
คืออ๋อตัดตั้งแต่ทศกัณฐ์เขามีหลายหน้า
ใช่คือปั้นยาก
คือตัด 10หน้าเลยเหรอโอ้โหดุร้าย
ตัด10 หน้าเลยโอ้โหนี่เรื่องเราต้องสั้นลงนะฮะตัด10หน้า คุณกันชัวร์นะ
จะตอบจริงแล้วนะ
ตอบนะ
ตอบครับ
เอานะฮะมาร์กเหลืองมาร์กแดงจะลบออกแล้วนะฮะดูว่าจะมีกี่แถบนะครับวัดพระแก้วยืนรอบอุโบสถนะถ้าเข้าไปแล้วทุกท่านจะเห็นแล้วก็ไม่ทราบว่าสังเกตหรือเปล่านะครับมีชื่ออะไรบ้างตอบจริงแล้วนะฮะคราวนี้คุณการกดแล้วพูดเสียงดังๆเลยนะครับหนึ่งเลือกอะไรครับ
หนึ่งครับกัน
ถามได้ตะโกนเลยตะโกนเลยมาพูดได้แล้ว
พี่เพชัวร์
พี่ เพ
พี่
พี่เพ
เชิญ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 เลยเชิญเลยเชิญ
เทพครับพี่เทพ
ผมพี่เพฮะ
เลย พี่เพ่แล้วครับอันนี้
อ่ะ
เลยมา
คือตรงกันแต่แรกอยู่แล้วต่อไปครับ
สอง
เชียร์เชียร์เชียร์
สองสอง
พี่รุนจะบังชัวร์
วิโรจน์จบัง
วิรุณจำบัง
ถามให้เคลียร์ทุกฝ่าย
ผู้ดินกำบังโอเคพอดีคุณไม่ได้เลือกไง
มาด้วยกันมาด้วยกัน โอเคสองแล้วต่อไปครับ
แต่ผมโอเคกับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
เวสสุวรรณ
ว่าอย่างนั้นโอเคตรงกันผมเลือกเวสสุวรรณครับ
เชิญเชิญเชิญไม่ต้องมาบอกผมกดมาเลย ต่อไปครับ
ทรชิต
อินทรชิต
อินทรชิต
เป็นเจ็ด
อินทรชิต
เอา
เอา
หมดยัง
สี่แล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
ครบนะ
อันนี้ไม่รู้แล้วลองคิดเอาเองตรงที่เหลือ
ได้แค่สี่ทศกัณฐ์กุมภกันไมยราบสหัสเดตอนนี้เนี่ยที่ชาว
ตัดสินใจครับคุณงานว่าไง
ยังไม่แน่ใจคือสหัสเดชะอยู่อันเดียวเอาไหม
เอาละ
อ่ะ
เอาเลือกเลย
เขาไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวเต็มเต็มคุณเป็นคนจุดประกายขึ้นมาเองไม่เกี่ยวได้ไง
เอาละมากับแล้วเลย
โอเคไหม
แค่นี้
จบจบจบ
โอเคครับโอเคโอเค
โอเค
คำตอบครับ
แล้วท้ายสุดคือ คุณเชา
ฮะ
ตอนไหนนะท้ายสุดอะ
ท้ายสุดสหัสเดชะ
เพราะอะไรที่คุณบอกมาแล้วทุกคนเชื่อคุณหมดเลยนะเดี๋ยวรู้ผลเอาละตกลงมี 5แถบนะครับ
โอ้พี่ ตาเปิดมาขนาดนี้
มี 5แถบนะครับอีก3ไม่ได้เลือกมานะฮะลองดูนะครับว่ายักษ์พระแก้วนะครับที่ยืนรอบอุโบสถมีชื่ออะไรบ้างเฉลยครับ มา อันที่ไม่ได้เลือกนะ กุมภกัน
อย่ามานะ
เขา
ไม่มี
เชื่อในรถนะไม่มีคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ไม่มี
ไม่มี
กุมภกันนี่เป็นอะไร น้องทศกัณฐ์ป่ะน้องทศกัณฐ์เลยไม่เลือกคำตอบนะครับเลือกแล้วไม่เลือกเลือกแล้วไม่เลือกดูสิคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เกือบไป
โอ้
ในรถทักท้วงมา
ตอนแรกว่าเลือกแล้ว
พูดกันในรถเร็วๆเข้า
เดาค่ะเดา
พอ
วิรุณจำบัง
วิรุณจำบังเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อันนี้ก็ต้องตรงกัน
ต้องมีครับ
ไม่รู้จำบังคำตอบ
มี
มี
นะครับ
มี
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 คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องมี
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สอง
โอ้ย
ตอนนี้ได้ไส้ไก่มาข้างแล้ว
วิรุณจำบังนี่เป็นพญายักษ์ครองเมืองจารึกนะฮะแล้วก็มีอยู่ที่วัดพระแก้วยืนอยู่ที่ รอบอุโบสถนี้เป็นหนึ่งตนที่ยืนอยู่ด้วยนะฮะอ่ะ1 2
หัวใจแป้นจะแตกโอ๊ย
ต่อไป อินทรชิตโอ้โหอันนี้ขีดเส้นได้บ่อยแล้วพูดถี่มากเลยต้องมี
ครับ
สีอะไรอินทรชิตสีอะไร
อินทรชิตสีเขียว
ผมว่าสีเขียว
ปากสีอะไร
สีเขียวพระอินทร์นี่สีเขียวแน่นอน
พระอินทร์สีเขียว
สีเขียว
พระเอาล่ะ
พระเอาเหรอฮะพระเอาหน้าสีแดงห้ามเข้า
อินทรชิต
มี
เพราะอะไรไม่รู้คำตอบนะครับคำตอบนะครับ
มี
คำตอบนะครับ
มี มี
มี
มี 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 มี
ถูกต้องครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว
อินทรชิตนะครับกายสีเขียวลูกของทศกัณฐ์
ครับ
มีหนึ่งตนด้วยนะฮะที่ยืนอยู่รอบอุโบสถวัดพระแก้ว1 2 3 3มาแล้วฮะมา
เอาแล้วไง
จากนี้ไปดูภาพของเชาเชา ว่าเขาจะยืนอยู่ในสังคมได้ไหมสหัสเดชะ
โอมิตา
เชาเชา
ครับ
สหัสเดชะ
สหัสเดชะ ลูก พิตา
ขอที่ให้เชาเชายืนอยู่ในสังคมด้วยคำตอบนะครับ
มี ขอที่ด้วย
คำตอบนะครับ
มี
มี
คำตอบนะครับ
มี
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 คำตอบนะครับ
มี ตรวจเลือดยังไม่ตื่นเต้นขนาดนี้เลย
นี้ไปดูภาพของเชาเชา ว่าเขาจะยืนอยู่ในสังคมได้ไหม
โอมิตา
หรือว่าจะละลายหายไปหลังจากออกจากรายการนี้
โอ้โห
สหัสเดชะ เอา
นั่น
เอาแล้ว
ไม่มีใครพูดถึงเลย
หัสเดชะ
โอเคไหมโอเคโอเค
ไม่มีใครพูดถึงเลย เวทีตั้งแต่แรกก็ไม่พูดถึง
ใช่
ในแล้วก็ไม่พูดถึงคุณจุดประกายนี้ทำไมครับคุณเชาเชา
อยากจะชื่อเพราะ
โอ้ชื่อเพราะโอ้พี่กันผมชอบพี่กันมากเลย
โปรดดูผลและดูภาพนี้นะฮะ
ชอบว่าชื่อเพราะ
เชาเชา
ครับ
สหัสเดชะ
สหัสเดชะ
เขาจะจบยุติอยู่แล้วแต่ว่า
มา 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 ลูก พี่ตา พี่หัวใจสุด
ถ้าเขาถูกเขาจะเป็นวีรบุรุษเขาจะยิ่งใหญ่มากเขาจะเดินอย่างองอาจ
ๆขอพื้นที่ยืนอยู่ในสังคมด้วย
แต่ถ้าเขาผิดท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับเชาเชาเข้าวัด
โอ้
เราจะอยู่ในวัดพระแก้ว
ย
คำตอบนะครับขอที่ให้เชาเชายืนอยู่ในสังคมด้วยคำตอบนะครับ
ขอที่ด้วย
มี
คำตอบนะครับ
มี
มี
คำตอบนะครับ
มี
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 คำตอบนะครับ
มี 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 มีมี
ถูกต้องครับ เฮ้ยพูดออกไปพูดออกไปอารมณ์นี้เป็นยังไงบ้าง
ผมมีพื้นที่ในสังคม
โอ้โห
รอด
จะจบอยู่แล้วจะยุติอยู่แล้ว
ตรวจเลือดยังไม่ตื่นเต้นขนาดนี้เลย
แล้วอยู่ดีๆไปสัตว์ชะก็ดีนะแล้วไปด้วยหมดเลยนะแล้วเอาคุณกันบอกเอาก็เอาอะไรเนี่ยแม่งก็ยุติไปแล้วนะเป็นสง่าได้
ถูกต้อง
ต้องยกย่องเขาปรบมือให้เช้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ได้รถแล้วใช่ไหม
ยังครับผมแค่ได้ที่แถบเสดชะ
แค่นี้ก็มั่นใจแล้วมันก็รู้สึกว่ามันบางอย่างมันก็ต้องเข้าแลกเหมือนกันได้มาเอาละหมดหน้าที่เช้าๆละ
ครับ
สบายใจหายใจลึกๆได้
โอ้ยตื่นเต้นมากอ่ะน้ำชาทานข้าวก่อนนะมาเนี่ย
ให้ระวังมียาอะไรก็เตรียมให้พร้อม อ่ะต่อไป โอ้ทศกัณฐ์ไม่ได้เลื่อนเลยนี่ไม่ได้เลือกมานี่
นี่ไง
ตัดทิ้งเลยตั้งแต่แรก
ครับ
ช่างปั้นไม่ครบ
แปลว่าอะไรช่างไปไม่ครบ
มีเยอะ
เยอะกันไปโอ้ยไม่มีนะครับคำตอบนะครับ
อ่ะ ไม่มี
คำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ไม่มี
ไม่มี
คำตอบนะครั
ไม่มี
บ
ไม่มี
ได้ครับ
ไม่มี
คำตอบนะครับ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี ไม่มีนะ
ผิด
โอ้ยทศกัณฐ์ต้องมี
โอ้โห
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
โอ้โห
ทศกัณฐ์นะฮะ ทศกัณฐ์นี่เป็นยักษ์วัดแจ้งยืนคู่กับสหัสเดชะด้วย นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าแอนิเมชันเรื่องยักษ์นี่เป็นตัวเอกเลย แล้วก็อยู่ที่วัดพระแก้วด้วย
โอ้
อยู่ด้วย
ต้องกลับ
ฮะ
มีด้วยต้องกลับไปดูต้อง
ไปดูครับต้องกลับไป
ครับผม
กลับไปดูไปต่ออะไร
ไม่อยากไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว ไม่มีอารมณ์แล้ว
วิรุณผมอยากทราบวิรุณจำบังมาก
ทำหน้ายักษ์หมดเลยทุกคน
ครับผม
โอ้พี่เพ่ง
เสียดาย
มันเป็นฝ่ายธรรมะ
น่าจะใช่
ผิด
โอ้โหพี่
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มี
ฮะ
มายราบ
ไม่ได้เลือก
ผิดต้องเลือกครับ ต้องเลือกนะครับเป็นพญายักษ์ครองเมืองบาดาลเวสสุวรรณอีกหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เลือกหมาเปล่าครับ
เลือกมา
เลือกครับ
ผิดเลยครับ
โอ้ไม่เกี่ยวเลย
อันนี้ก็เลือกมันแต่แรกๆเหมือนกัน
ฮะฮะ
ก็ต้องไม่เลือกนะครับนะฮะในรามเกียรติ์ชื่อท้าวกุเวนนะฮะไม่อยู่ใน12ตนนี้ด้วยนะครับ
แม่ ครับผม
อ๋อครับผม
ยักษ์ที่ยืนล้อมรอบพระอุโบสถวัดพระแก้วมีทั้งหมด12ตนครับ
นั่น
เป็นตัวละครในรามเกียรติ์ทุกตนมีทศกัณฐ์เป็นประธาน
โอ้
ตนอื่นๆเป็นยักษ์เจ้าเมืองหรือรัชทายาทที่เป็นญาติหรือพันธมิตรกับทศกัณฐ์
อ๋อ
ตะกี้บอกมาแล้วไงฝ่ายเลือกข้างจะเอาข้างไหน
ฝั่งทศกัณฐ์
ต้องเลือกข้างทศกัณฐ์
อ๋อ
เราไปเลือกข้างที่ไม่ใช่ทศกัณฐ์
เราวิเคราะห์ผิดกันเลยทีเดียว
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ไปไหว้พระแก้วมรกตต้องเคยเดินผ่านหรือว่าถ่ายรูปคู่กับยักษ์วัดพระแก้วมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งยักษ์ทั้ง 6 คู่หรือ 12 ตนนี้ มีเป็นยักษ์ระดับเจ้าเมือง หรือรัชทายาทที่สนิทสนม หรือเป็นญาติกับทศกัณฐ์ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นจากคู่แรกคือสุริยาภพยักษ์กายสีแดงชาติ โอรสพญายักษ์จักรวรรดิแห่งกรุงมริวัน คู่กับอินทรชิตกายสีเขียว โอรสของทศกัณฐ์ค่ะ คู่ที่ 2 มังกรกันยักษ์กายสีเขียว ซึ่งก็คือควายทรพีกลับชาติมาเกิด ยืนคู่กับวิรุณหกยักษ์กายสีขาบ หรือสีม่วงแก่ ที่เคยแสดงอิทธิฤทธิ์จนเขาไกรลาดเอียงสุดมาแล้วค่ะ คู่ที่ 3 ยักษ์พี่น้องฝาแฝดทศคีรีวันกายสีเขียว และทศคีรีธรกายสีแดง ที่มีจมูกเหมือนงวงช้าง ก็เพราะทั้งสองตนนี้เป็นโอรสของทศกัณฐ์กับนางช้างนั่นเองค่ะ คู่ที่ 4 เป็นคู่สหายสนิทของทศกัณฐ์นั่นก็คือท้าวจักรวรรดิแห่งกรุงมาริวัน ที่มีกายสีขาว 4 พัก 8 กร ยืนคู่กับท้าวอัศวการมาราสูรแห่งเมืองดุรัมกายสีม่วงแก่ 7 พัก 2 กร ซึ่งรายนี้ยังเป็นพ่อบุญธรรมของทศคีรีวันและทศคีรีธรอีกด้วยค่ะ คู่ที่ 5 เป็นตนไหนไปไม่ได้นอกจากพญายักษ์ทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกา ยืนคู่กับสหัสเดชะ ยักษ์กายสีขาวแห่งเมืองปางตาลที่มีถึง 1,000 พัก 2,000 กร ซึ่งทศกัณฐ์และสหัสเดชะ ก็คือยักษ์คู่เดียวกันกับที่ยืนเฝ้าประตูวัดอรุณราชวราราม หรือยักษ์วัดแจ้งนั่นเองค่ะ และคู่สุดท้ายคือมายราบพญายักษ์กายสีม่วงอ่อน เจ้าเมืองบาดาล ยืนคู่กับวิรุณจำบัง ยักษ์กายสีหมอก โอรสพญาทูต แห่งเมืองจารึก ซึ่งยักษ์วัดพระแก้วยังมีจุดที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแทนที่จะยืนหันหน้าออกไปนอกวัด แบบยักษ์วัดแจ้ง หรือยักษ์วัดอื่นๆ ยักษ์ทั้ง 12 ตน กลับยืนหันหน้าเข้ามาในวัด ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเฝ้ารักษาพระแก้วมรกตให้อยู่ในสายตาตลอดเวลานั่นเองค่ะ
วิเคราะห์มาดีแล้วแต่ว่าเลือกผิดฝั่งพอผิดฝั่งก็เสร็จเลยแต่ถ้าเลือกถูกฝั่งนี่มีลุ้นเลยนะ
ครับ ไม่เป็นไรนะพี่กันนะ ครับ
จับประเด็นถูกนี่ได้เลยนะจบเลยนะขอบคุณคุณกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้วยังไงก็เข้าวัดพระแก้วหน่อยนะก็ดีครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายเชิ
ย โอ้
ญค่อยๆไปครับค่อยๆไป
ย จบแบบซ้ำๆจบแบบช้ำๆบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเชิญเลยครับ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 ค่อยๆไปครับ คุณชาวเชิญครับ
ครับผม
ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้
โอ้โห
ฉากผมเอาไว้นะเชิญครับเชิญครับดูได้นะฮะพุธพฤหัสศุกร์3 วันนะฮะกลางสัปดาห์ถึงวันศุกร์นะฮะ6 โมงเย็นเป็นต้นไปราชรถมาเกยนะครับคันต่อไปพร้อม มาเลยมา
มาต่อกันที่ผู้เข้าแข่งขันทีมต่อไปกันเลยค่ะ ทีมนี้มีหัวหน้าทีมมากด้วยประสบการณ์ คือคุณครูอ๋อยวิไลที่มาจากจังหวัดยโสธร วันนี้ก็เลยมีของฝากมาให้พิธีกรของเราด้วยล่ะค่ะ
ของฝ่ายยโสธรเอาทองมาแลกพีอุสค่ะ
มีเอาของฝากมาแลกด้วย แล้วเป็นทองทั้งนั้นอันแรกเป็น
ทองม้วนไส้หมูหยองค่ะ
ทองม้วนทองทั้งม้วนเลยทองแล้วม้วนมาด้วยใส่ตลับด้วยไม่ใช่การติดสินบน
ทองทั้งม้วนเลยค่ะ
ไม่ใช่แต่จะแลกเอาพีอุส
เป็นของฝากจริงๆ ไม่ใช่แต่จะมาแลก
คุณป้าเขาเป็นแฟนคลับคุณปัญญาค่ะ
แสดงว่าในเรื่องราวต่างๆที่เป็นความภาคภูมิใจของพื้นแผ่นดินคุณป้าต้องรู้หมด
ใช่
เอามาช่วยเลย
ว้าว
เป็นคุณครูด้วย
อ้าว ว้าวว้าวว้าวคุณครู
ครูประถม
คุณครู
เป็นครูสอนว่ายน้ำ
สามสวยซ่า พีอุสของเรา
โอ้ พี่อู๊ดของเราด้วย โอเคโอเคโอเคสามท่าน เลือกเลย True S3G Plus ครับวันนี้ประสบการณ์3ท่านมีพร้อมมาหมดแล้ว
ไม่คิดเยอะ
ไม่คิดเยอะ1 2 3 อ๋อหมายเลขหนึ่ง
หนึ่งเท่านั้น
โอเค
เท่านั้นใครก็ได้คนนั้นคือคุณเฟิร์สเป็น
1 2 3
แชมป์ โอเคไหมโอเคไหม
ไม่เป็นไรน้องเต็มที่
ไม่เป็นไร สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
โอ้
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เอาให้ได้นะเข้าประจำที่เลย
ป้า แต่เราสบายใจนะครับเพราะเขาเป็นครู
ว่า เป็นครูช่วยดูดีๆ
ครับแม่
ไม่เป็นไร
ครับแม่
แล้วนี่มากันยังไงฮะ
เฉพาะวันนี้ป้าอ๋อยรถทัวร์ค่ะเมื่อคืนทุ่มครึ่งจากยโสธร
รถบัส หรือว่า โอ้โห
โอ้โห
ทุ่มทุนมากคุณแม่อ๋อยนี่ขึ้นรถบขสบ่อยสิ
ค่อนข้างจะบ่อยค่ะเพราะว่าชอบที่จะใช้บริการของ
โอ้ยเกี่ยวกับบขส
มวลชน
เอาให้แตก ถามเรื่องรถบขสเลย
ฮะ
มีรถบขสจากกรุงเทพไปที่ไหนโดยตรงถึงที่เลย
นาน
เดี๋ยวผมจะมี8ที่ให้เนี่ยรถบขสจากกรุงเทพนะ
ที่ไหนโดยตรง
1ปายถึงไหม2เกาะช้าง
เกาะช้าง
3 เกาะพะงัน
เกาะช้างถึงไม่ได้
รถบขสไปถึงเลยนะ4เขื่อนภูมิพล5เชียงคาน สะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานมิตรภาพไทยลาวที่จังหวัดหนองคาย
โอ้ยเชียงคานเพื่อน
ดอยเต่า รถไปจอดเลยนะ
พูดถึงว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนของเมืองไทยจะเป็นเกาะน้ำทะเลภูเขา สบายๆอยู่แล้ว
โอเคดีมากดีมาก
เย้
ค่อยๆไปนะเอาให้แตก
ไปก่อนแม่
เชียงคาน 1,000%
นะ
จากกรุงเทพไปโดยตรงไม่มีไปไม่
มีป้ายที่เวลาเราเดินไปขึ้นรถบขสใช่ไหมเขาก็ขึ้นป้ายเชียงคานกรุงเทพ
บขสมีแน่ๆ
เชียงคานเพื่อนนั่งถึงเชียงคานเชียงคานหนึ่งแล้ว
ปายแน่นอนเพราะว่าปายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทย
ใจเย็น
กรุงเทพปายกรุงเทพปายปายกรุงเทพกรุงเทพปาย
ค่อยๆแม่กรุงเทพไป
เกาะช้างข้ามเรือเขื่อน
เกาะช้าง
เกาะช้างเขาก็มีเขาเรียกว่า
ภูมิพล
ปิดโบ๊ท
แพข้ามฟากอะไรเงี้ย
ดอยเต่าเพื่อนเคยไปไหมดอยเต่า
เชียงคานหนึ่ง
ไกล
ตกลงจะเลือกแล้วนะเดี๋ยวใจเย็นเราก็
เชียงคาน
mark ไปเลยอ้าวเชียงคานมี
เชียงคานมาครับ
เชียงคานนี่หนึ่งแน่ๆ
อะไรอีกไหม ต่อไป
ไป
ปลาย2 แล้ว
ไป
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
อ้าว3แล้ว
สาม
3แล้วเอาแค่นี้ก่อน
ตัวเองเอาสาม
เอาแค่นี้ก่อนครับ
เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
ในรถนะฮะคราวนี้คุยกันได้เต็มที่มีเวลา30วิหลังจากนั้นคุยไม่ได้นะครับเสียงดังๆไปเลยถามได้ตอบได้
ไปเอาไหม
ป้าอ๋อยไปไม่มีไปไม่มีแน่ๆเชียงคาน
ไปไม่มีตัดออก
เชียงคานมีแน่ๆไปมาแล้วเชียงคานมีแน่ๆมีชัวร์เกาะพะงันไม่มีเกาะพะงันไม่มีชัวร์
เชียงคานมีค่ะ ไม่มีเกาะพะงันนั่งเรือไป
เกาะช้าง
แล้วก็
แล้วสาม
มิตรภาพหนองคาย ไม่แน่มี
มี
มี mark ไว้
มี
ต่อไป
เกาะช้างไม่มี
เกาะช้างไม่มี
เร็วเร็วเร็วที่เหลือเร็วเร็ว
เขื่อนภูมิพลไม่ชัวร์สะพานแม่น้ำแควไม่ชัวร์ดอยเต่าไม่มี
ไม่ชัวร์ ดอยเต่าไม่มีดอยเต่าไม่มี
แต่ที่ชัวร์คือเชียงคานมีแน่ๆเชียงคานมีแน่ๆ
เรามีมาสอง มีมาสองหมดเวลาไปแล้ว
เฮ้ย
ถ้าป้าถามหรอกชัวร์ไม่ชัวร์นะ
อย่างนี้ได้ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวป้าถามในรถหันไปได้เลยนะ
แต่ว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์นะ
แล้วในรถนี่เดี๋ยวใจเย็นนะอ้าวตอบจริงแล้วนะแล้วกดเลยรถบขสจากกรุงเทพไปถึงที่ตรงนี้เลยที่ไหนบ้างหนึ่งเลือกอะไรครับ
เชียงคานแน่นอนมั่นใจ
โอเคโอเค
หนองคาย
หนองคาย
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
เอาต่อไปป้าเอาไป
ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์ป้าเอาป้าเลือกไป
ป้าเลือกไปป้าเลือกไป
ป้าเลือกไป สะพานข้ามแม่น้ำแควลูก
มี
ตัวเองต้องพูดตัวเองก่อนว่าอยากเลือกเปล่า
เลือก ว่า1 2 3 4เองเหรอ
มั่นใจไปเลย
ป้าเอาเขื่อนภูมิพลอีก
เอาไม่เอา
ป้าเอาเขื่อนภูมิพล
เชิญ
เอา5 ข้อพอ1 2 3 4 5
โอเค
ยืนยัน
เฉลยหมดเลยได้ไหม
รถบขสจากกรุงเทพไปถึงที่ไหนบ้างได้ติดมา5แถบที่เลือกไปนะฮะไม่เลือกมาอยู่3ดูเฉลยนะครับว่าได้ไม่ได้นะครับมา เชียงคานมั่นใจมากแล้วจิ้มไปเนี่ยไม่หันไปดูในรถเลยถึงเหรอถึงเหรอเคยไปเหรอ
ไป
ถูกอ่ะถูกอ่ะถูก
คำตอบนะครับกรุงเทพเชียงคานคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ไปมาแล้วชัวร์
ถูกต้องนะครับ เขาเขียนเลยเขาเขียนเลยเขาเขียนไว้เลยชัดๆกรุงเทพ เลยเชียงคานเขาจะไปตามจุดต่างๆต่างๆเนี้ย ได้มาแล้วหนึ่ง ต่อไป เกาะช้าง ไม่ถึงเหรอในรถไม่ถึงเหรอเกาะช้าง
ไม่
นะครับ
ถูกต้อง
นะครับ นะครับเกาะช้างรถบขส กรุงเทพเกาะช้างเข้าใจนะครับ ใครจะไม่เชื่อ ถูกต้องนะครับ วิธีการไปเกาะช้างคุณไปบขสเนี่ยไปได้แต่ไม่ถึงคุณต้องไปลงที่แหลมงอบ
ครับ
แล้วแบบคุณแท็กเนี่ยนะฮะแล้วไปขึ้น
เรือเฟอร์รี่
ข้ามไปเองนะตอนขึ้นเรือนะคุณจะยืนก็ได้นั่งก็ได้
ครับผม
เพิ่งได้สองเพิ่งได้สองมา เขื่อนภูมิพล
นี่ไง
ไม่ได้พูดถึงเลย
นี่ไง
คิดว่ากรุงเทพตากแต่ว่าเขื่อนภูมิพลมีไหมไม่แน่ใจ
อ่ะแล้วมันเลือกทำไม
เพราะมันไปได้
เอาไปได้สิแต่มันไปบขสหรือเปล่า
มันไม่ข้ามน้ำแน่นอนไม่ลงเขื่อนแน่นอน
แล้วรถบขสไปจอดถึงเขื่อนหรือเปล่าล่ะครับตอนนะครับ
ถึงค่ะถึงแน่นอน
ครับตอนนะครับครับตอนนะครับ
โอ้ยยายจำได้
บขสนะกรุงเทพเขื่อนภูมิพลอย่างนี้เลยเหรอครับตอนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับตอนนะครับ ถูกต้องนะครับ อะไรอ่ะอะไรอ่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
อ้าปากอ้าปาก โอ้โหถ้าเลือกตั้งแต่แรกก็ว่าไปมาเลือกตอนท้ายด้วยอ่ะ มาแปลกๆ
ไม่มา
ก็ มา ก็เป็นรถบขสก็เขียนเลยกรุงเทพ ตากเขื่อนภูมิพล
ไม่แน่ใจเลย
แน่ใจได้แล้วไปถึงเขื่อนเลยครับไปลงได้เลยครับไม่ต้องต่อเรือไม่ต้องมุดน้ำแล้วครับต่อไป ไปกรุงเทพ ไป
กรุงเทพเชียงใหม่ไป
โอเค
ไปพวกอ่ะ
มีก็ได้
อันแน่
มีแล้วมี
คำตอบนะครับ เลือกมาต้องมีนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ กรุงเทพ ไป
กรุงเทพเชียงใหม่ไป
โอเค
ไปพวกอ่ะ
อันแน่ คำตอบนะครับเลือกมาต้องมีนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ พี่ ไม่ถูก ไม่ถึง
ว่าแล้ว
ต่อไปอะไรดี มาไปที่
หนองคายไง
เกาะพะงัน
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 ถึงไหมถึงไหมแล้วบอกว่าถึงไหม
ข้ามน้ำเกาะช้างก็ไปไม่ได้เกาะมันก็น่าจะไป
ดูหน้าดูหน้า
หน้าเม้น
ดูหน้าน้องอ๋อย
หน้าเม้นอยู่
หน้าน้องอ๋อยเปลี่ยนไปแล้ว น้องอ๋อยเปลี่ยนไปแล้วหน้าน้องอ๋อย อ่ะเกาะพะงันไม่ได้เลือกนะครับคำตอบนะครับ ผิด
อีกแหละ
ไปถึงครับ
ไป
ไปถึงเกาะพะงันไปยังไงครับรถบขสเขียนเลยกรุงเทพเกาะพะงันแล้วรถนี่นะฮะไปยังไงครับ ข้ามเรือเฟอร์รี่ลงไปเลยครับ
นั่น
รถลงไปเลยครับ
คิดถูกแต่ไม่เลือก
นี่มันไม่เลือกครับ ต่อไปอะไรมาสะพานข้ามแม่น้ำแควผิด ไม่ถึงครับ
ถึงแค่เมืองกาญหรอ
ถึงแค่เมืองกาญถูกต้องไปลงที่เมืองกาญลงเสร็จแล้วต้องต่อรถไป สะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคายเลือก
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับผม
ไม่ถึงแต่ต่อไปเขากำลังวางแผนว่าจะไปให้ถึง
โอ้แสดงว่าเราก็จะผิด
เรารีบไปหน่อยดอยเต่าเอารถขึ้นดอยเหรอรถขึ้นดอยเหรอไม่ได้เลือกนะ ผิด
นั่น
กรุงเทพดอยเต่าจอมทอง
โอ้ย
คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าปัจจุบันเส้นทางการให้บริการของรถบขสไม่ได้จำกัดอยู่แค่เส้นทางระหว่างกรุงเทพไปยังต่างจังหวัดหรือว่าเส้นทางระหว่างจังหวัดต่างๆในภูมิภาคแล้วนะคะเพราะทุกวันนี้เราสามารถนั่งรถบขสที่เรียกว่ารถโดยสารระหว่างประเทศไปยังเมืองท่องเที่ยวต่างๆของประเทศลาวได้อีกด้วยค่ะโดยปัจจุบันเปิดให้บริการแล้ว9เส้นทางด้วยกันดังนี้ค่ะหนองคายเวียงจันทร์ อุดรธานีเวียงจันทร์ขอนแก่นเวียงจันทร์ นครราชสีมาเวียงจันทร์มุกดาหารสวรรณเขตอุบลราชธานีปักเซ นครพนมท่าแขก เชียงใหม่หลวงพระบางและเส้นทางน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็คือเส้นทางอุดรธานีหนองคายวังเวียงค่ะในอนาคตยังมีเส้นทางเชียงรายอำเภอเชียงของแขวงบ่อแก้วซึ่งจะเปิดเดินรถได้เมื่อสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 เชียงของห้วยทรายสร้างแล้วเสร็จในปี 2556 รวมถึงเส้นทางตรงจากกรุงเทพอีก2เส้นทาง คือกรุงเทพปากเซ ที่จะเปิดเดินรถในวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ และกรุงเทพเวียงจันทร์ที่จะเปิดเดินรถได้ไม่เกินสิ้นปีนี้ เรียกว่าอีกไม่นานเกินรอ เราคงได้เดินทางไปเที่ยวลาวได้อย่างสะดวก และสบายกระเป๋าด้วยรถบขส.แล้วล่ะค่ะ
แต่กี้คุณอ๋อยมาพี่อ๋อยน้องอ๋อยมารถบขสใช่ไหม กลับบ้านได้ขอบคุณครับ ขอบพระคุณ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
วันนี้
ไม่เป็นไร
เขาเรียกอะไรนะครับเป้าหมายหลักคือขอกอดคุณปัญญา
อ๋อ ขอให้คุณครูโชคดีเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคน
เปิดฝากระโปรง
เสียดายเสียดาย โอเคกลับบ้านเรากลับบ้านเราขอบคุณครับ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  ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณครับ ชิดซ้ายเลยค่ะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ